พบกับหลวงพี่หมอภูริ วัฒโน แห่งวัดท่าประชุมจังหวัดขอนแก่นค่ะกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะ
เจริญพรครับ
เอ่อวันนี้เรามาคุยถึงเรื่องของผลงานของท่านกันก่อนว่าท่านกำลังทำอะไร แล้วก็กำลังเป็นที่สนใจกันมากๆเลย ก็คือเรื่องของกุฏิชีวาบาลที่หลวงพี่หมอเป็นผู้ริเริ่มนะคะเอ่อเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
จริงๆแล้วอาตมาก็ทำต่อยอดจากสิ่งที่ท่านเจ้าอาวาสวัดทำนะครับอาตมาก็เป็นลูกวัดธรรมดาวันหนึ่งท่านเจ้าอาวาสก็กลับมาจากประชุมที่เชียงใหม่ท่านก็บอกว่าเราน่าจะทำกุฏิสงฆ์อาพาธตอนนั้นอาตมาก็ยังไม่เข้าใจว่ากุฏิสงฆ์อาพาธคืออะไรแต่หลวงพ่อมอบหมายมาแล้วแถมหลวงพ่อยังบอกว่าหลวงพี่หมอทำได้แน่นอนเพราะหลวงพี่หมอเป็นหมอ
อืมค่ะ
ท่าน คนเดียวในวัดนะครับเพราะฉะนั้นก็อาตมาก็เถียงไม่ได้ ครับ
อ่า
ก็เลยเป็นเป็นที่มอบหมายให้ให้ทำกุฏิสงฆ์อาพาธแล้วก็ช่วยกันคิดกับทีมนะครับก็พัฒนาคุยกับเครือข่ายก็พัฒนามาจึงเป็นกุฏิชีวบาลที่ดูแลคนไข้ก็คือหลวงปู่ที่อาพาธระยะท้ายแบบประคับประคองที่เห็นในปัจจุบัน
อืม ค่ะ คำว่าดูแลแบบประคับประคองแสดงว่าเป็นคนไข้ที่อยู่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายเหรอคะถึงได้ใช้คำว่าดูแลแบบประคับประคองนะคะ
ใช่คือดูแลแบบประคับประคองนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Palliative Care นะครับซึ่งซึ่งเป็นการดูแลแพทย์ที่ต่างจากแพทย์แขนงหลักตรงที่ว่าแพทย์แขนงหลักอย่างที่อาตมาเคยเป็นแล้วก็แพทย์ส่วนส่วนใหญ่เป็นในปัจจุบันนี้นะครับก็คือแพทย์ที่เรารักษาเพื่อวัตถุประสงค์รักษาให้คนไข้หายใช่ไหมครับหายป่วยทีนี้ประคับประคองไม่ใช่มีจุดหมายเช่นนั้นประคับประคองดูแลแบบประคับประคอง
ค่ะ ค่ะ
Palliative Care เนี่ยไม่ได้รักษาให้หายแล้วเพราะคนไข้จะไม่ไม่หายจากโรคครับเป็นโรคเรื้อ
อืม
โรคที่รักษาไม่หายแต่ว่าวัตถุประสงค์คือดูแลคุณภาพชีวิตของคนไข้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับคนไข้ในขณะฉะนั้นเป้าหมายนี้ต่างกันครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ระยะท้ายเนี่ยความจริงจะดูแลแบบมีหลากหลายแบบไม่ต้องดูแลแบบประคับประคองก็ได้แต่ดูแลแบบประคับประคองนี่มักจะใช้กับคนไข้ระยะท้ายเพราะว่าเป็นการดูแลที่เหมาะสมที่สุด
กราบขอบพระคุณนะคะวันนี้ที่หลวงพี่หมอได้กรุณามาแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตแล้วก็เรื่องของโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมเรานะคะคุณฟังคะถือว่าเอ่อใกล้วันแห่งความรักแล้วนะคะดิฉันคิดว่าความรักที่จะให้เนี่ยชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังแล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ นมัสการลาค่ะ